คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว คุณมดมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงที่คุณมดเนี่ยไปดูงานที่ต่างจังหวัด แล้วก็ได้พบเจอกับเรื่องชวนหลอนตอนเข้าไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง เหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อ 5-6 ปีที่ผ่านมา ผีเหนือ ผีใต้ เดี๋ยวมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่2กับสายของคุณมดกันเลยครับ สวัสดีครับคุณมด
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่แจ็คสวัสดีผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ครับผม ครับผมคุณมดตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหนครับ
โทรมาจากจังหวัดจันทบุรีค่ะ
อยู่ที่จันทบุรีอำเภออะไรครับเนี่ย
อำเภอเมืองค่ะ อำเภอเมือง
อยู่ที่อำเภอเมืองจันทบุรีเลยนะ
ค่ะพี่แจ๊ค
คุณมดกับผมนี่เราเคยคุยกันแล้วหรือยังครับ
ไม่เคยเลยค่ะ วันนี้เป็นครั้งแรกกับการคุยกับพี่แจ็คเลยค่ะ
และปกติติดตามฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ปกตินะคะ ติดตามฟังย้อนหลังค่ะพี่แจ็ค
ส่วนมากจะเป็นย้อนหลังเนาะ
ใช่ค่ะ
มาว่ากันถึงเรื่องนี้การตั้งชื่อเรื่องมาแปลกดีครับผีเหนือผีใต้แน่นอนเรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่โรงแรมที่หนึ่งที่เราจะไม่ระบุสถานที่ไม่ระบุชื่อไม่ระบุที่ตั้งเลยนะครับ
ได้ค่ะ
นะฮะเรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วตอนนั้นไปดูงานที่ต่างจังหวัดแล้วก็ไปเจอเรื่องนี้ไปเจออะไรมาคุณมด
อ๋อ เรื่องราวนะคะ มันก็เกิดขึ้นย้อนหลังเหมือนที่พี่แจ็คพูดอะค่ะเป็นการที่เกิดขึ้นเองกับชีวิตมดเลยกับการเจอของมดในครั้งแรกที่เจอ
ครับ
คือตอนนั้นอะมดไปดูงานที่ภาคใต้
ครับ
กับเพื่อนใช่ไหมคะ แล้วก็ไปกัน3คน เป็นผู้หญิงทั้งหมดเลย3คน ก็ไปพักที่โรงแรมโรงแรมหนึ่ง ขออนุญาตเล่าห้องพักของโรงแรมนะคะ
เอาพอสังเขปพอนะครับ
ก็เปิด ได้ค่ะพอเปิดเข้าไปปุ๊บเนี่ยห้องน้ำจะอยู่ทางขวามือแล้วก็เป็นเตียง แล้วก็มีตู้ไม้ที่มีกระจก
ครับ
อยู่ที่ปลายเตียงเลย รอบเขาเอาตู้ไม้ที่เป็นกระจกไว้ที่ปลายเตียงค่ะ
ครับ
ด้วยความที่คุยกัน3คนผู้หญิงเนี่ยก็คุยกันเพื่อนคนนึงเนี่ยขออนุญาตใช้นามว่าบีเขาก็บอกว่าเขาขอนอนตรงกลางได้ไหม เขาไม่อยากนอนริมเพราะเขาฟังแบบเรื่องผีเยอะ เขากลัวแบบว่าเดี๋ยวตรงริมนู่นนี่นั่นแล้วจะมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คุยกันแบบโอเคตกลง มดก็นอนริม ก็จะแบ่งเป็นพี่คนนึงสมมติชื่อ A นอนริมอีกฝั่งนึงใช่ไหมคะ B แล้วก็มด
ครับ
วันนั้นน่ะนึกอะไรก็ไม่รู้พี่แจ็คมดก็ถอดพระออก ปกติต้องใส่พระไว้ที่คอใช่ไหม
ครับ
รอบนี้ไม่ใส่ก็ถอดพระวางไว้ที่หัวเตียง
ครับ
แล้วก็หลับไป
ครับ
ทีเนี้ย ตอนกลางคืน ระหว่างที่นอนอยู่พี่แจ็คก็รู้สึกตัว ก็รู้สึกว่าเฮ้ย ใครอะ
อืม
ทำไมถึง มาจากตู้
อืม
เขาก็ค่อยเดินมา เดินมาเรื่อยๆ เขาใส่ขออนุญาตอธิบายชุดนะคะ
อืม
เขาใส่ชุดเกาะอกสีชมพู
อืม
แล้วก็เป็น เหมือนเสื้อคลุมที่เป็น ลูกไม้สีชมพูเหมือนกันแต่แขนแต่ความยาวมันอะแค่ศอก
ครับ ครับ
แล้วก็ใส่สร้อย
อืม
เป็นสร้อยออกทองทองอะค่ะ
อืม
แล้วก็มีเข็มขัดแล้วก็ผ้าถุงสีชมพู
ครับ
ผมเขาก็จะแบบเหมือนตีขึ้นนะคะพี่แจ็คเหมือนตีผมเหมือนนางรำแล้วก็ปักปิ่นระยะตัวเขาเขียวหมดเลย
อืม อืม
เขาก็ค่อยๆมาจากตู้
เขาเดินมา
มาเรื่อยๆเขาลอยมาพี่แจ็คพอเห็นแค่ข้อศอก
ไว้
ใช่ทุกวันนี้มดยังจำหน้าเขาได้อยู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวช้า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 เห็นแค่ข้อศอกคือยังไงนะฮะ
เอ้ยขอโทษค่ะเห็นแค่เข่า
อ๋อเห็นแค่เข่าเอ๊ะก็ตกใจเห็นแค่ข้อศอกอ่าอ่า
เห็นแค่เข่า ใช่ <laughs> ขอโทษค่ะ
อ่าอ่าอ่า
เห็นแค่นั่นแหละค่ะแล้วเขาค่อยๆเดินมาตัวเขาก็เขียว
คือ จากเข่าลงไปเนี่ยไม่มีขาลอย
ไม่มี
อ่า
ใช่พี่แจ็คเขาก็เดินมาทุกวันเนี้ยแบบ
อ่า อืม
ยังจำหน้าเขาได้เลยค่ะเขาค่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆจน
อืม อืม
จะถึงปลายเตียงมดแหละ
อืม
แล้วอะไรก็ดลใจมดก็ไม่รู้มดก็พูดว่า แต่งตัวแบบนี้ ท่าทางแบบนี้ บ้า
อ่า
ผีเหนือ
อ่า
ฉันอยู่ใต้หลอกไม่ได้หลอกข้ามจังหวัดไม่ได้
อ่า อืม
ไปไป บ้าบ้าเปล่าแล้วผีก็หยุด
ด่าผี
ใช่พี่แจ็คผีหยุดเลยพอบอกว่าบ้าเปล่า
อ่า
ผีเหนือนี่อยู่ใต้
อ่า
หยุดเลย
อ่า
หยุดเสร็จแล้วมดก็ตะแคงตัวแล้วมดก็ผลัก มือไล่ไปบอกว่า ไปไปไปแล้วก็หลับ
อืม
มดก็หลับ
อ่า
มดก็หลับลงไปเลย
อ่า อ่า
ผีมันก็ชะงักอยู่ตรงนั้นแหละพี่แจ็ค พอเช้ามามันก็ถามเพื่อน
อ่า
เพื่อนคนกลางอะเนาะเขาก็แบบว่า
ครับ
ชอบแบบเรื่องแบบเนี้ยแล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับพวกชุดต่างๆมดก็เลยถามว่า บีไหนฉันถามซิว่า
อืม
เนี่ย ผู้หญิงแต่งตัวแบบนี้นะ
อืม
ลักษณะนี้ ชุดเหนือใช่ไหม
อืม
เพื่อนบอกว่าไม่
อืม
ไม่ใช่ชุดเหนือเนี่ยชุดใต้
อืม อ้าว
ใช่พี่แจ็ค
อ่า
มดก็เลยบอกว่าอ๋อใช่เมื่อคืนฉันโดนผีหลอก
อ่า
คือเห็นมาเลยพี่แจ็คแล้วก็ทุกวันนี้ก็
อืม
จำภาพเขาได้อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนั้นนะมดมีน้องด้วย
อืม อืม
แล้วไม่รู้ตัวว่ามีน้อง
อืม
ก็เลยเห็นเขา
ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าเขายังแบบ มีใครแบบยังติดต่อถ้าเป็นคนนะก็อยากจะบอกว่าขอโทษมากๆสำหรับตอนนั้นที่มาหลอกแล้วไม่รู้
อ่า อ่า <laughs> เดี๋ยวนะ คือยังไงนี่จบแล้ว
จบจบจบแบบนี้เลยพี่แจ็คจบแบบขำตัวเองด้วย
มาไวไปไวอย่างนี้เลยเหรอ
มาไวไปไวมากเลยใช่ไหมคะแต่ทุกวันนี้ยังเห็นยังจำหน้าเขาได้นะพี่แจ็คจำได้แม้กระทั่ง
อืม
หน้าแบบไหน
อืม เดี๋ยว
ผม
ไม่ได้ฝันใช่ไหมฮะ
หน้าตาไม่ฝันไม่ฝันพี่แจ็คคือ
อ่า
เห็นเลยคือ ด้วยความที่เราก็รู้สึกตัวเราอะเนาะพี่แจ็ค
อืม อืม
เราก็มองพอมดก็นอนมองเขาอยู่
อืม
นอนมองตู้ใบนั้นเลยพี่แจ็ค
ครับ
เขาก็ค่อยค่อยออกมาแต่ว่าตู้ไม่ได้เปิดนะพี่แจ็ค
คือเหมือนทะลุฝาตู้ออกมา
คือเดิน ใช่ทะลุทะลุมาเลย
แล้วก็ลอย
ใช่
มาแล้วก็เหมือนจะมาที่เตียงระหว่างนั้นเพื่อนทั้งสองคนหลับ
ใช่ค่ะเพื่อนหลับ
อ่า เราก็ได้แต่มองแล้วเขาก็ลอยมา
แล้วก็ลอยมา ใช่ ใช่เขาลอยมาจนจะอีกประมาณไม่ถึงคืบอะพี่แจ็คเขาจะขึ้นเตียงละ
อ่า อ่า อืม
อืมแล้วก็
เราก็เลยพูดว่า
บ้าเปล่า ผีเหนือนี่อยู่ใต้
อ่า อ่า
คืออารมณ์มันแบบว่า
ณตอนนั้นเนี่ยเราพักอยู่ที่จังหวัดหนึ่งทางภาคใต้
อ้าวก็ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วไม่คิดว่าผีเนี่ยจะมาจากเหนือมาหลอกเราได้เพราะการแต่งตัวที่เราเข้าใจว่าเขาเนี่ยน่าจะเป็นคนทางเหนือ
ใช่ ใช่พี่แจ็ค
ก็เลยบูลลี่เขาไป
ใช่ค่ะ
บูลลี่ผี
ใช่
ที่น่ากลัวคือผี หยุด
ผีหยุด
งง
ใช่ผีแบบงง
เออ
แบบหยุดเลยแล้วก็แบบ
อืม
พอตอนเช้าพอเพื่อนพูดแบบนั้นใช่ไหมพี่แจ็คก็คืองงตัวเองเหมือนกันแต่ความคิดในช่วงเวลานั้นคือ
อืม อืม
เออฉันอยู่ใต้ไงฉันอยู่ที่ภาคใต้อะ
อืม อืม
ผีไม่มีทางจะกระโดดข้ามภาคมาเพื่อมาหลอกฉันได้
เออ เออ
เนี่ยคือความคิดแบบนี้เลยพี่แจ็คแล้วก็นั่งแล้วก็คือนอนมอง
อืมอืม
มองจนแบบ เธอค่อยๆเดินมาเดินมาจนแบบ
อืม
แล้วก็นั่งมองนะไอ้นอนมองนะพี่แจ็คว่า
อืม
อืมก็ชุดแต่งแบบเนี้ย
อืม
ก็แบบเนี้ยเนาะเออแล้วฉันก็อยู่ที่ภาคใต้น่ะ
อืม
เธอเป็นผีเหนือเธอข้ามจังหวัดมาไม่ได้
อืมอืมอืม อืม
เธอจะ advance เกินไปอย่างเงี้ยพี่แจ็ค
อ่าโอเคเดี๋ยวผมสรุปก่อน อย่าเพิ่งหัวเราะสิอย่าเพิ่งหัวเราะสิคุณมด
ค่ะได้ค่ะ ได้ได้ค่ะพี่แจ็ค
มันจะกลายเป็นเรื่องตลกแล้วเนี่ย
ไม่ตลกพี่แจ็คถ้าถึง
อ่าอ่า
ตอนนั้นอ่ะมันไม่ตลกนะตอนนั้นน่ะมันแบบว่าน่ากลัวอยู่เพราะว่ามันลอยมาเรื่อยๆเลย
อ่าอ่าอ่า อ่าโอเค โอเคโอเคใจเย็นก่อนใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นก่อน สูดลมหายใจเข้าลึกตื่นเต้นใช่ไหม
ตื่นเต้นค่ะ
<laughs> โอเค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 ช้าๆใจเย็นเราก็เลยไปถามเพื่อนว่าเฮ้ย แก คนที่เขาแต่งตัวแบบนี้แบบนี้มีผ้าแบบนี้อะไรแบบนี้นะก็เป็นคนเหนือใช่ไหม เพื่อนก็บอกว่าไม่ใช่ ไอ้ที่แกพูดมาเนี่ยมันเป็นการแต่งตัวแบบทางใต้ เราก็เลยถึงบางอ้อว่าเอ้าสรุปคือเมื่อคืนที่เราเห็นน่ะไม่ใช่ผีเหนือแต่เป็นผีใต้
ใช่
ซึ่ง
ใช่ค่ะ
เราบูลลี่เขาไปแล้ว แล้วเหมือนกับเขาก็เสียเซลล์ ที่เขาแบบ
ใช่เพราะเขาหยุดเลย
จะมาหลอกเราแล้ว เขาคงคิดว่า ต้องทำยังไงต่อวะ ถูกป่ะ
ใช่ใช่พี่แจ็ค
เออ จะทำยังไงต่อเออเออ
แล้วพอมดว่าเขาอะ มดก็นอนหลับเลยนะตะแคงตัวแล้วก็เอามืออะ
อืมอืม อืม อืม
แบบไล่เขาอะบอกไปไป
อ่า อ่า
ฉันอยู่ใต้ไปไปไม่ใช่เหนือ
อ่า อ่า
แล้วเขาก็หยุดเลยมดก็หลับไปในตอนนั้นเลย
เฮ้ย คุณผู้ชมผู้ฟังครับหรือว่าวิธีการแบบนี้มันได้ผล ในการที่ สมมุติ ว่าเรา มีความจำเป็นที่จะต้องไปพักโรงแรมที่มันอาจจะไม่ได้อยู่ในแพลนของเราแล้วก็ไปเจออะไรแบบเนี้ย เราก็ต้อง ใจแข็งก่อนนะแล้วก็ทำเหมือนคุณมด บูลลี่ แต่ถ้าเกิดมันได้ผลก็ดีถ้ามันไม่ได้ผลล่ะ สมมุติคืนนั้นเขาแบบเขาไม่ยอมอ่ะทำไงก็ไม่รู้
อืมถ้าตอนนั้นเขาไม่ยอมมดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เออ เออเออเออ
เพราะว่าเขามาชัดมาเต็มเลยพี่แจ็ค
เออเออเออ เอาเนี่ย มันก็เป็นเรื่องแปลกคือทุกวันนี้คุณมดยังจำการแต่งตัวเขาได้ ยังจำหน้าเขาได้
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะพี่แจ็คแบบ
อืม
จำหน้าได้จำท่าทางได้ตอนเขากำลังลอยๆมาเนี่ยจำได้การแต่งกายทุกอย่างเลยคือจำได้หมดเลยค่ะพี่แจ็ค
อืมอืม อืม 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 อืมอืมอืม อืมแต่ตอนตื่นขึ้นมาเราก็ไม่ได้ถามพนักงานใช่ไหมครับว่าเฮ้ยที่เนี่ยมีอะไรหรือเปล่าหรือตื่นขึ้นมาเช็คเอาท์แล้วก็ไปเลย
ไม่ได้ถามพนักงานเลยค่ะมีแต่คุยกันเอง
อืมอืม อืม
ในสามคนนะว่า เออเนี่ยห้องมันอะไรแปลกๆไหม
อืมอืม
ทุกคนก็จะบอกว่าห้องมันดูอึดอัด
อืม
มันดูแบบว่า มันดูแบบเศร้าๆมันดูแบบ
อืม
มันคือดูเหมือนมีอะไรพี่แจ็คแต่คือณตอนนั้นอะด้วยความที่มาถึงอะก็คือ
อืม อืม
ดึกมากแล้วพี่แจ็คมันไม่สามารถที่จะไปไหนได้
อืมแสดงว่าโรงแรมนี้ไม่ได้จองล่วงหน้าคือมาหาเอาดาบหน้าอย่างเงี้ยเหรอครับ
จองค่ะพี่แจ็ค
อ๋อจองมาแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็คือมันก็ไปไหนไม่ได้แล้วพี่แจ็คด้วยความที่สามคน
อ่า อืม
มันก็ มาแล้วแบบก็กะว่าเออก็แค่คืนเดียว
อืม
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปประมาณเนี้ยไม่คิดว่าจะเจอไงแล้วสองคนนั้นน่ะ
อืม อืม อืม
ก็รู้สึกแค่อึดอัดแต่ไม่ได้เจอ
อืมอืม อืมอืม
สิ่งที่มดเจอ
ครับ เอออ่ะก็ถือว่าเป็นเรื่อง โบ๊ะบะเลยคุณผู้ชมผู้ฟังครับอันเนี้ยเนื้อเนื้อเลยอะ น้ำแทบจะไม่มีเลยนะบางคนไงเมื่อไหร่ผีจะมาเมื่อไหร่ผีมานี่ไง มาผีมาเลย คือเข้าไปพักปุ๊บนอนลอยออกมาเลยแล้วก็ด่าผีแล้วก็ไล่ผีเลยแล้วก็ไม่สนใจ แล้วเหมือนผีก็งง
ใช่ค่ะ
จากคำพูดของคุณมด เออนะครับเฮ้ยไม่แน่นะวิธีการแบบนี้นะคุณผู้ชมผู้ฟังครับ มันอยู่ที่สถานการณ์ก่อนนะตอนนั้นนะ
ใช่ค่ะอยู่ที่สถานการณ์ด้วยแล้วก็
อ่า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 
อยู่ที่ความมึนของมดในตอนนั้นด้วย
เออเออโอเคโอเคอ่ะได้คุณมดนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดผีเหนือผีใต้นะ
ได้ค่ะเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวมดมีเรื่องเล่าที่น่ากลัวแล้วก็
ครับ
advance กว่านี้มาเดี๋ยวครั้งหน้าจะมา เล่าให้ฟังค่ะ
แล้วไม่เอาเรื่อง advance มาเลยอ่ะ
เรื่อง advance เลยค่ะพี่แจ็คต้องขออนุญาตไปเรียบเรียงก่อนเพราะว่าคนที่เจอเป็นน้า
อ่า อ๋อ อ่า
ที่เจอ
อ๋อโอเคโอเคอันนี้ก็ถือว่า advance นะมาไวไปไวมาก คุณมด <laughs> โอเคโอเคอ่ะรอฟังเรื่องต่อไปนะครั้งหน้านี่
ได้ค่ะพี่แจ็ค ค่ะ
มาไวไปไวอย่างนี้ไหม
ไม่ค่ะครั้งหน้านี่แบบน่ากลัวเลยค่ะพี่แจ็ค
โอเคโอเคโอเค รอฟังนะ ครั้งหน้าไม่ตื่นเต้นแล้วนะ
ได้ค่ะพี่แจ็ค ครั้งหน้าไม่ตื่นเต้นแบบข้ามจังหวัดแบบนี้แน่นอนค่ะ
โอเคโอเคโอเคได้ครับคุณมดขอบคุณมากๆที่วันนี้มาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังกันถือว่าวันนี้มาทำความรู้จักกันก่อนนะ
ได้ค่ะพี่แจ๊คยินดีค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว